คนที่ได้เห็นเพจ คนที่ได้รู้จักเราจากการตลาดของเราเนี่ยเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่เรานำส่งไปจริงๆ มันสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้ ปิดการขายเนี่ยก็ไม่ต้องพึ่งเซลล์เลย เขาแค่แบบเหลือตัดสินใจหรือเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะเป็นลูกค้าเราแค่นั้นเองทำให้ไม่ต้องจ้างพนักงานเยอะ พนักงานน้อยมากเลย มีแค่แบบไม่กี่คน สวัสดีครับ หมอคุนนะครับ นายแพทย์ภาคินแสงธานิน เป็นแพทย์ด้านศัลยกรรมความงาม เปิดคลินิกความงามที่ชื่อว่า Doctor KUUNN Clinic ครับ เรียน โอ ที โอ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดคลินิกเลยนะครับ แต่ว่ากำลังจะเปิดก็เลยเรียน โอ ที โอ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดคลินิก เพราะเรารู้ว่าการทำธุรกิจด้านความงามเนี่ยหรือธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการตลาด ซึ่งเราไม่มีความรู้เลย ไม่มีความมั่นใจเลยนะครับ ทำให้เราเห็นภาพรวมขั้นตอนต่างๆ แล้วเรามี mindset ที่ถูกต้องในการทำธุรกิจก็ทำให้เรามีความมั่นใจนะครับ แบบเป็นขั้นตอน เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราต้องทำอะไร เราอยู่ในขั้นตอนไหน step ไหนนะครับ เราไม่ก้าวไปผิดก้าวนะครับ ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่ได้ลงทุนเยอะเลยเกี่ยวกับการตลาดนะครับ เพราะเราค่อยๆไปตาม step สร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีเลย คนที่ได้เห็นเพจ คนที่ได้รู้จักเราจากการตลาดของเราเนี่ยเข้ามาเพราะว่าสิ่งที่เรานำส่งไปจริงๆ มันสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้ ที่ผ่านมาตอนนี้ปีครึ่งเนี่ยนะครับยังไม่ได้ยิง ad เลย คิดว่าน่าจะต้องเริ่มขยับยิง ad บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเพจก็ค่อนข้าง up level ขึ้นมามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ก็คิดว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะสามารถยิง ad แล้วไม่เสียเปล่าได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องทดลอง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือยอดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การปิดการขายก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือเขาดูมาจากเพจเราดูมาจากช่องทางต่างๆของเราที่เราทำการตลาดไว้เนี่ยเขาก็เหมือนแทบจะปิดการตลาดตัวเองมาแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้ามาเพียงแค่เพื่อให้มั่นใจจริงๆ เพื่อให้ได้เจอคุณหมอจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาปิดการขายเนี่ยก็ไม่ต้องพึ่งเซลล์เลยนะครับ เพราะว่าเราให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้วเขาแค่แบบเหลือตัดสินใจหรือเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะเป็นลูกค้าเราแค่นั้นเองทำให้ไม่ต้องจ้างพนักงานเยอะนะครับ พนักงานน้อยมากเลยมีแค่แบบไม่กี่คน ตอนนี้เนี่ย โอ ที โอ ห้าจุดศูนย์ มาเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มอัปเดตความทันสมัยมากขึ้นให้เข้ากับโลกปัจจุบันที่การตลาดมันเริ่มมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็มีการอัปเดต ตอนแรกก็คิดว่ามันจะซ้ำเดิมกับที่เราเคยเรียนไหม แต่ว่าไม่เลย มันมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาแบบ โดยเฉพาะอันนี้มันเป็น Content Take Over นะ อันนี้คือแบบเด็ดมากๆ เด็ดมากจริงๆ แล้วก็โบนัสต่างๆ ก็ ทำให้เราแบบมี skill หรือมีความรู้ที่มากขึ้นทำให้เรามีไฟในการที่เราอยากจะทำการตลาดสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการตลาดเลย หรือว่าตามการตลาดไม่ทัน หรือว่าทำทุกอย่างเกี่ยวกับการตลาดแล้วนะครับ แต่ก็ยังชนก็ยังติดไปต่อไม่ได้ ไม่รู้จะยกระดับยังไงก็เชิญเชิญให้เข้ามาศึกษาในคลาส โอ ที โอ นะครับ มาอยู่ในสังคมที่เรามีแนวทางที่เป็น Thank Economy แล้วก็สร้างให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการตลาดยุคปัจจุบันครับ แล้วก็อนาคตด้วย ส่วนช่องทางการติดตามของผมนะครับ ที่ Facebook ไอ จี ก็จะเป็น Doctor KUUNN Clinic The Art of Facial Balancing ส่วน TikTok ก็ search คำว่าหมอคุนนะครับ